สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 30 วันนี้นะคะ ก็ทีมงานเริ่มทยอยขนของจากรถ 12 ล้อนะคะ ขึ้นยังรถกระบะเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศณเช้าวันนี้เลย ต้องบอกว่าพี่ๆทีมงานนะคะ ทุกคนเต็มที่มากๆนะคะสำหรับที่จะให้ความช่วยเหลือท่านผอ.ในด้านการ support เรื่อง การขน ของข้าวสารอาหารแห้งนะคะ เพื่อไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชน นะคะ เดี๋ยวท่านผอ.ก็จะมา ช่วงประมาณ 9 โมงนะคะพี่ปาล์ม
ครับผม
แล้วก็เราก็เตรียมเนาะเตรียมของขึ้นรถก่อนนะคะ พอท่านผอ.มาเราก็จะได้ แจกจ่าย ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน แล้วก็ทราบว่าวันนี้เนี่ย ท่านผอ.จะไปในพื้นที่ของ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนบ้านชั้นเดียวนะคะพี่ปา
ใช่ครับ ครับก็บอกเลยว่าทีม support ที่คอยช่วยเหลืออยู่ณพื้นที่ของหาดใหญ่เนี่ย พวกพี่ๆขอเต็มที่ทุกคนนะครับผม เป็นทีมจิตอาสาที่น่ารักมากครับคอย support แล้วคอย survey สถานที่ต่างๆในการ จะส่งมอบ สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นข้าวสารอาหารแห้งและถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนที่ท่านผอ.จะมาถึงนะครับเราก็ จัดการ ถ่ายของลงจากรถ12ล้อของเรานะครับผมเมื่อวานแจกจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่จะเป็น ในส่วนของข้าวสารและก็น้ำดื่มซึ่งจำเป็นต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับผม ติดตามการอัปเดตอีกครั้งหน้า เพจฟ้าให้ทีวีนะครับผม
คันที่2กำลังขึ้นข้าวสารนะคะ
ใช่เขาบอกว่าไม่เห็นร้อนเหงื่อแตก
สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 30 นะครับผมเราก็ยังเหลือข้าวของที่จะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ 5-6 รถกระบะหลังจากที่ถ่ายเทมาจากรถ10 ล้อแล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับก็มีพี่ที่ทีมงานที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับไป survey สถานที่มาใหม่ไปทำการบ้านมาใหม่ว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่มี ทีมงานอื่นเข้าไปแล้ว แล้วก็ยังพื้นที่ไหนบ้างที่ยังไม่ได้รับ การช่วยเหลือ หรือยังได้รับการช่วยเหลือเพียงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็คือเรามาวางแผนมาดูกันใหม่ว่าเราจะต้องไปพื้นที่ไหนพี่ตุ๊กครับ พี่ตุ๊กครับ เมื่อเช้าก็คือไป survey มานะครับผม
คือเมื่อเช้าอ่ะผม ไป survey มาลงพื้นที่เพิ่มเติม
ครับ
จากเมื่อวานที่ได้คุยกัน ก็จะมี ในส่วนเขต8เนี่ยจะมีผู้ประชาชนหรือว่าผู้ที่ให้การช่วยเหลือเยอะ
แสดงว่าตอนนี้คือมีคนหลั่งไหลเข้าไปในพื้นที่เขต 8 แล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับเขต8 นี้ตอนนี้เยอะมากแล้วก็รถเนี่ยก็ในพื้นที่ก็เยอะแล้วก็ติด
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เราจะยกเลิกของเขต8ไปแต่เราจะไปเข้าในของชุมชนแก้วสมิธ
ครับ ก็คือเป็นชุมชนที่ยังได้รับความช่วยเหลือเพียงนิดหน่อย
ได้รับ นิดหน่อย
ครับ
การเขาเรียกว่าการให้การช่วยเหลือเนี่ยน้อย
ครับ
ซึ่งจะเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็เป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่อาศัยที่นั่นจะย้ายไปศูนย์อพยพทั้งหมด และในช่วงนี้เขาน่าจะทยอยกลับมาเพื่อว่าซ่อมแซมหรือว่าล้างบ้านของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือประปายังไม่ไหล
ครับ ฮะตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยตั้งแต่
น้ำประปายังไม่ไหล
ผมก็ดูข่าวเมื่อเช้าอัปเดตข่าวของทางหาดใหญ่นี่ก็คือรู้สึกว่าตอนนี้ประชาชนสิ่งที่ต้องการมากที่สุดนอกจากข้าวสารอาหารแห้งในการประทังชีวิตแล้วคือเรื่องของน้ำประปาก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ น้ำประปา
ณตอนนี้ก็คือยังไม่ไหลนะครับผม
ใช่ยังไม่ไหลทั้งที่ใกล้ๆกับประปานะแต่อาจจะนั่นแหละอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการทางการประปาเร่งดำเนินการอยู่เพราะว่าน่าจะเสียหายทั้งหมด
เร่งดำเนินการครับผม ครับก็
แต่ในส่วนไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีบางจุดแล้วที่พอมีแต่เนื่องจากบ้านที่จมน้ำก็คงจะไม่กล้าที่จะไปออนสวิตช์หรือว่าใช้ไฟ
ครับ โอเคก็คงต้องให้เป็นหน่วยงานของรัฐในการพิจารณาเรื่องของการปล่อยกระแสไฟต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าฝาก ไปได้ก็คืออยากจะฝากเรื่องของประปารบกวนเร่งให้พี่น้องประชาชนนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเราก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลไปยังสถานีเพื่อแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบตลอดนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับก็ตั้งแต่วันแรกนะครับผมก็มีแค่น้องปาล์มกับน้องฝ้ายที่เข้าพื้นที่ แล้วก็เข้ามาในส่วนของพื้นที่หาดใหญ่นะครับตามคำสั่งของท่านผอ.ฟ้าพรทิพาสุพรรณกูลนะครับ เรามากันแค่2คนแต่ว่าเรามีทีมจิตอาสาที่มาเจอกันแล้วก็น้องปาล์มอยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานที่อยู่ด้านหลังมากพวกพี่ขอคอย support น้องฝ้ายกับน้องปาล์มในการเข้าพื้นที่และ support ทีมงานของผอ.อยากจะขอบคุณพี่ๆเขามากๆเลยเนี่ยนี่คือทีมงานกำลังสำคัญของน้องปาล์มน้องฝ้ายเลย นี่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับผม
แค่นิ้วจิ้มก็จะระเบิดแล้วไม่ต้องมีดหรอก
เป็นพี่ๆเจ้าของพื้นที่ที่นี่ แต่ว่าไปทำงานอยู่ฝั่งกรุงเทพกับพี่ๆทีมงานสว่างเตกไพศาลปราณบุรีแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็เป็นสว่างจากกุยบุรีด้วยอยากจะขอบคุณทีมนี้ทุกๆคนเลยครับผม
อืม
ครับก็นี่คือจิตอาสาที่ต้องการช่วยเหลือสังคมในยามที่เจอวิกฤตครับผมขอบคุณครับ
ทีมงานต้อง กลับปราณบุรีก่อน1คันรถนะคะ ก็เลยต้องถ่ายเทข้าวสารมาไว้รถพี่ปาล์ม วันนี้นะคะ หลังจากที่ไป แจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้องประชาชนเสร็จนะคะ พี่ๆทีมงานก็จะ เดินทางกลับ ปราณบุรีเลยนะคะ นี่แต่ว่า กระบะที่ขนน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะ เดินทางก่อนนะคะ กับราชบุรีเพราะว่าต้องเข้างานพรุ่งนี้ 7 โมงเช้านะคะ ก็จำเป็นจะต้องถ่ายของออกนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก รถของผอ. ยางแตก2ล้อนะคะ ต้องไป ดูแลรถก่อนนะคะ ก็เลยทำให้เวลาเลื่อนออกไป นิดนึงนะคะ
เสร็จสิ้นภารกิจของรถ 12 ล้อนะครับผม ให้พี่เขาเดินทางต่อหลังจากพักผ่อนอย่างเต็มที่ พี่ครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับผม ไปแล้วครับ ไปตาม เส้นทางช่องทางทำมาหากินของแต่ละคนต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการเยียวยา บรรเทาทุกข์ให้พี่น้อง ในพื้นที่หาดใหญ่